ร้อนตายไม่เกินจริง เอลนีโญทำเอเชียร้อนจัด ฆ่าชีวิตคนหลายประเทศ จับตาอากาศเปลี่ยนขั้ว ลานีญาจ่อแทนที่ โลกจะเย็นลง หรือไม่ สวัสดีค่ะ อากาศร้อนเหลือเกินนะคะ ปกติมีนาเมษาพฤษภาก็เป็นหน้าร้อนอยู่แล้ว แต่ว่าบวกกับภาวะโลกเดือด แล้วเอลนีโญด้วยก็เลยทำให้อากาศร้อนมากยิ่งขึ้น ต่อจากเอลนีโญค่ะ มีการคาดการณ์นะคะว่าโลกจะเข้าสู่สภาวะลานีญาในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ โดยปกติลานีญาจะทำให้มีฝนตกมากยิ่งขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะหายร้อนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเอลนีโญกับลานีญาคืออะไรนะคะ เอลนีโญกับลานีญาเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างการหมุนเวียนของกระแสลมและกระแสน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก เอลนีโญเกิดจากกระแสลมมีกำลังอ่อนลงและเปลี่ยนทิศทาง โดยพัดจากด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ไปด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก ก็คือพัดจากอินโดนีเซียไปยังชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ทำให้กระแสน้ำอุ่นไหลไปยังทวีปอเมริกาใต้แทน ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียขาดฝนเกิดความแห้งแล้ง แต่ชายฝั่งของทวีปอเมริกาใต้กลับมีฝนตกเพิ่มมากยิ่งขึ้น ลานีญากันบ้าง เกิดจากกระแสลมพัดจากทางด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก ไปยังด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกตามปกติ แต่ว่ากระแสลมมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้กระแสน้ำอุ่นไหลมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากยิ่งขึ้น ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียมีระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นและฝนตกหนักมากกว่าปกติ ในทางตรงกันข้ามนะคะ จะเกิดภาวะแห้งแล้งตามแนวชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ค่ะ NOAA หรือว่าองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐ บอกแบบนี้นะคะว่าเอลนีโญกับลานีญาเกิดขึ้นทุกๆ 2-7 ปีโดยเฉลี่ย คือไม่มีตารางกำหนดตายตัวนะคะ แล้วก็จะกินระยะเวลาประมาณ 9-12 เดือน แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะอยู่นานเป็นปี เอลนีโญเกิดบ่อยกว่าลานีญา บางปีอาจจะไม่มีทั้งเอลนีโญไม่มีทั้งลานีญาค่ะ ทีนี้มาเมื่อปีที่แล้ว 2023 เกิดเอลนีโญนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเกิดลานีญาติดกัน 3 ปีค่ะ 2020 21 แล้วก็ 22 ไม่บ่อยนะคะที่จะเกิดติดกันแบบว่า 3 ปีซ้อนแบบนี้ ทีนี้ปีที่แล้ว 2023 เกิดเอลนีโญเริ่มต้นตั้งแต่ตอนกลางปี แล้วก็กำลังจะสิ้นสุดลง โดยทั่วไปค่ะ อุณหภูมิโลกจะเพิ่มสูงขึ้นเวลาที่เจอกับเอลนีโญแล้วอุณหภูมิจะลดลงเวลาที่มีลานีญา ปีที่แล้ว 2023 เป็นปีที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาเลยนะคะ ร้อนเพราะว่าส่วนหนึ่งมนุษย์สร้างด้วยเราสะสมมาเรื่อยๆนะคะ เรื่องของภาวะโลกเดือด บวกกับเอลนีโญไป ความร้อนก็เลยร้อนต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ 2024 ค่ะ หน่วยงานด้านอากาศของยุโรป Copernicus Climate Change Service นะคะ รายงานว่าปีที่แล้ว 2023 โลกร้อนขึ้น 1.48 องศาเซลเซียส เทียบกับยุคก่อนใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล อุณหภูมิของผิวน้ำทะเลก็สร้างสถิติเช่นเดียวกัน คิดจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิโลกและเทียบกลับไปนะคะตอนปี 1940 ช่วงเดือนแรกๆของปี 2023 มีบางวันเท่านั้นเองนะคะที่ทำลายสถิติอุณหภูมิสูงที่สุด แต่ครึ่งปีหลังของปีที่แล้วทำลายสถิติแทบทุกวันค่ะ ความร้อนก็ทำให้สภาวะอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นในหลายส่วนของโลกเมื่อปีที่แล้วเลวร้ายมากยิ่งขึ้นหรือว่าทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่คลื่นความร้อนไฟป่าภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วม มาที่ปีนี้ค่ะปี 2024 นะคะกำลังจะหมดจากเอลนีโญแล้วก็มีการคาดการณ์นะคะว่าโลกจะเข้าสู่สภาวะลานีญาในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ซึ่งหมายความว่าโลกจะเย็นลงแล้วใช่หรือไม่ ตามหลักอุณหภูมิโลกจะลดลงนะคะเวลาเกิดสภาวะลานีญา Global Focus ค่ะคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติอาจารย์บอกแบบนี้นะคะว่าส่วนใหญ่แล้วผลกระทบของเอลนีโญปีที่2จะรุนแรงกว่าปีแรกเพราะว่าปีแรกเป็นเพียงช่วงของการไต่ระดับนะคะยังไม่ถึงระดับสูงสุดค่ะอย่างปีที่แล้วไต่มาตั้งแต่ปลายปีจนถึงธันวาคมมกราคมนะคะถึงจะแตะระดับสูงสุดก็เลยทำให้ครึ่งปีแรกของปีนี้ 2024 ผลกระทบที่ตามมารุนแรงมากกว่าอีกค่ะอาจารย์บอกว่าก่อนจะเริ่มลานีญาจะเข้าสู่ความเป็นกลางก่อนช่วงเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นก็จะเพิ่มระดับความรุนแรงนะคะเข้าไปจนถึงช่วงปลายปีลานีญาจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยน่าจะช่วงสิงหาคมถึงกันยายนแล้วก็ระดับน่าจะอยู่ที่ระดับปานกลางค่ะลานีญาจะอยู่ไปจนถึงมีนาคมเมษายนปีหน้า 2025 หลังจากนั้นก็จะเป็นกลาง แล้วก็วนกลับมาใหม่เป็นเอลนีโญอีกครั้งนะคะ ลานีญาค่ะมีความสัมพันธ์กับฝนแค่ 25% แต่มีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิกว่า 90% อาจารย์บอกว่าอุณหภูมิลดแน่นะคะ แต่มีแต่ด้วย ปัจจุบันค่ะ เจอภาวะโลกเดือดหนักมาก อุณหภูมิสูงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต่อให้มีลานีญามา ก็อาจจะทำให้อุณหภูมิลดลงแค่ 0.2 ถึง 0.3 องศา เราทุกคนเนี่ย แทบจะไม่รู้สึกเลย หรือจะรู้สึกก็อาจจะรู้สึกน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะหวังว่าเดี๋ยวจะรู้สึกอากาศเย็นสบายเลยก็คงจะไม่ใช่ค่ะ อาจารย์เสรีบอกด้วยนะคะว่าอย่าไปคาดหวังว่าลานีญาจะทำให้ฝนตกเยอะนะคะ เพราะว่าลานีญาไม่ใช่ปัจจัยเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ฝนตกหนักขึ้น และจากการวิเคราะห์ลานีญาส่งผลกระทบต่อปริมาณฝนแค่ 25% เท่านั้นค่ะ ส่วนน้ำจะท่วมไหม อาจารย์บอกว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วยนะคะว่าฝนจะตกที่ไหนปริมาณเท่าไหร่ แต่ยังไงเนี่ยไม่ถึงขั้นปี 54 แน่นอนที่น้ำท่วมทีนานเป็นเดือนนะคะ จะเกิดในลักษณะน้ำท่วมรอการระบายค่ะ แต่พื้นที่ไหนอาจจะระบุชัดเจนเนี่ยไม่ได้ แต่คาดว่าน่าจะเป็นภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนน้ำจะถึงขั้นท่วมเลยไหม อันนี้ต้องไปดูภูมิศาสตร์ประกอบด้วยนะคะว่าอยู่ในพื้นที่แบบไหน ถ้าอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำก็คงจะท่วมแน่นอน อยู่พื้นที่สูงหน่อยก็อาจจะไม่ท่วมเลยก็ได้ อาจารย์แนะนำนะคะว่าเกษตรกรให้ยืดเวลาการเพาะปลูกนาปีออกไปค่ะ ช่วงต้นฝนอย่าเพิ่งลงให้ไปลงช่วงกลางเดือนกรกฎาแทนนะคะ มาดูทางด้านของ Berkeley Earth กันบ้าง เป็นองค์กรไม่หวังผลกำไรค่ะ วิเคราะห์สภาพอากาศเขาบอกแบบนี้นะคะว่ามีโอกาส 59% ที่ปี 2024 นี้จะเป็นปีที่ร้อนที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาส 80% ที่ปีนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกจะเกิน 1.5 องศาเซลเซียสก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม คือทั่วโลกเนี่ยตกลงกันนะคะ ในข้อตกลงปารีสปี 2015 ว่าเราจะต้องช่วยกันไม่ให้โลกร้อนเกิน 1.5 องศาเซลเซียส เทียบกับตอนก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่ถ้าเกิดว่าทะลุเกินเนี่ยจะเป็นหลักเดือนหรือว่าไม่กี่ปี อันนี้ก็ยังไม่ถือว่ามนุษยชาติล้มเหลวนะคะ ในการบรรลุเป้าหมายนี้ทางด้านของ Berkeley Earth บอกว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นว่าระยะเวลาเหลือน้อยลงค่ะสำหรับการทำเป้าหมายที่วางเอาไว้ เพราะว่าค่าเฉลี่ยที่เราวางเป้าหมายเอาไว้เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยระยะยาวนะคะ ขึ้นมาปี 2 ปีแบบนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้ในภาพรวมในระยะยาวแล้วไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียสนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันเรื่องของลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็อาจจะทะลุ 1.5 องศาในระยะยาวก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น เรื่องของภาวะโลกเดือดซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะอัลวาโร ซิลวาค่ะนักวิทยาศาสตร์ที่ WMO องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกบอกเลยนะคะว่าแต่ละปีอาจจะมีปัจจัยธรรมชาติค่ะที่ทำให้อุณหภูมิอาจจะต่ำลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่แนวโน้มของโลกในระยะยาวก็คือว่าโลกร้อนขึ้นนะคะแต่ละทศวรรษร้อนขึ้นกว่าทศวรรษที่ผ่านมา ปีนี้ 2024 อากาศร้อนมากๆเลยนะคะในหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ในเอเชียใต้ค่ะ Heat Index หรือว่าดัชนีความร้อนคืออุณหภูมิที่ร่างกายของคนเนี่ยสัมผัสได้ณขณะนั้นโดยเอาเรื่องของความชื้นเข้ามาคำนวณด้วยในกรุงเทพมีการเตือนกันเลยนะคะบางวันเนี่ยไปแตะ 52 องศาเซลเซียส Heat Index แล้วก็เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขก็แถลงนะคะว่าในเมืองไทยมีคนเสียชีวิตด้วย Heat Stroke หรือว่าโรคลมร้อนแล้ว 30 คนเทียบกับทั้งปีของปีที่แล้วเสียชีวิต 37 คนค่ะฟิลิปปินส์บังกลาเทศปิดโรงเรียนเลยนะคะเพราะว่าจะสอนจะเรียนกันไม่ไหวมันร้อนเกินไปจริงๆหรือว่าจะเป็นอินเดียพม่าเวียดนามกัมพูชาคือทุกประเทศล่ะค่ะเตือนพลเมืองของตัวเองเพราะว่าอากาศทะลุ 40 องศาเซลเซียส รายงาน State of the Climate in Asia 2023 ของ WMO องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนะคะระบุว่า เอเชียเป็นภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบจากอันตรายของดินฟ้าอากาศมากที่สุดในปี 2023 ค่ะน้ำท่วมและพายุเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตและความเสียหายทางเศรษฐกิจส่วนผลกระทบจากคลื่นความร้อนก็หนักขึ้นเช่นเดียวกันเอเชียร้อนเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของโลกปีที่แล้วนะคะ อุณหภูมิสูงขึ้นเกือบ 2 องศาเซลเซียสเทียบกับค่าเฉลี่ยตอนปี 1961 ถึง 1990 ทางด้านของรองเลขาธิการของ WMO โคบาเรตบอกเลยนะคะว่าความร้อนสุดขั้วแบบนี้เป็นฆาตกรเงียบค่ะ ความร้อนหรือว่าฆาตกรเงียบไม่ได้ส่งผลเฉพาะบนพื้นผิวดินเท่านั้นนะคะแต่ว่าในมหาสมุทรก็ส่งผลกระทบเช่นเดียวกันนับตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมปีที่แล้ว 2023 ค่ะมาจนถึงปีนี้อุณหภูมิของผิวน้ำทะเลโดยเฉลี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสร้างสถิติแทบทุกวัน WMO นะคะบอกว่าปีที่แล้ว 90% ของมหาสมุทรเจอกับคลื่นความร้อนใช่ค่ะในมหาสมุทรก็มีคลื่นความร้อนได้เหมือนกันนะคะรายงานขององค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศของชาติสหรัฐหรือว่า NOAA บอกว่าตอนนี้เกิดภาวะปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ทั่วโลกรอบที่ 4 ค่ะ แล้วก็เป็นรอบที่ 2 ในรอบ 10 ปีด้วย ก็คือตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้มีปะการังฟอกขาวทั้งในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติกแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ปะการังฟอกขาวนะคะทำให้สัตว์น้ำขาดแหล่งที่อยู่อาศัยวางไข่แล้วก็หลบภัยทำให้ชาวประมงหาปลายากมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วเวลาปะการังไม่สวยคนก็ไม่อยากมาเที่ยวนะคะ ส่งผลต่อเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นจุดเล็กๆอย่างปะการังก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนได้ หญ้าทะเลค่ะ เกิดการเสื่อมโทรมแล้วก็ตาย สัตว์น้อยใหญ่ก็ขาดแหล่งอาหารอีก โลกเดือดทำให้เต่าเกิดใหม่ ส่วนใหญ่เป็นเพศเมียนะคะ ทางด้านของ National Ocean Service เป็นหน่วยงานของสหรัฐค่ะ บอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าไข่เต่าฟักตัวในอุณหภูมิต่ำกว่า 27.7 องศาเซลเซียส ลูกเต่าส่วนใหญ่จะออกมาเป็นตัวผู้ แต่ถ้าเกิดว่าไข่ฟักตัวในอุณหภูมิสูงกว่า 31 องศาเซลเซียส ลูกเต่าจะเป็นตัวเมีย ถ้าอุณหภูมิกลางๆ ก็จะมีโอกาสเกิดของทั้งสองเพศ เพราะฉะนั้นถ้าทรายมีอุณหภูมิอุ่นมากขึ้นเท่าไหร่ สัดส่วนของลูกเต่าเพศเมียก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เรื่องของเอลนีโญกับลานีญาค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ที่มนุษย์ไม่สามารถจะควบคุมได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของภาวะโลกเดือด นี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และมนุษย์ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ควบคุมได้ ขึ้นอยู่กับว่าจะจริงจังในการแก้ไขมากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเรื่องของภาวะโลกเดือด อุณหภูมิที่ร้อนมากยิ่งขึ้น ทุกคนสัมผัสได้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลออกไปในอนาคต เกิดขึ้นแล้ววันนี้ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ